สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ YouTube นะคะ ก็ วันนี้จะมาพูดนิดหน่อยเกี่ยวกับการทำวิดีโอคือผักกาดจะ ปิดตัว Facebook ลงนะคะที่เป็นแฟนเพจเนื่องจากว่า ไม่มีเวลาอัปเดต ในแฟนเพจเลยนะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ไม่มีเวลาในการ จัดการหน้าแฟนเพจของตัวเองนะคะ ก็จะปิดลงยังไง ถ้าจะติดตามผักกาดจริงๆ ก็ติดตามทางช่องของ YouTube นะคะ แล้วก็ยังไงก็ถ้าติดตาม Socialcam ได้ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพอะไรอย่างที่บอกไป แล้วก็ ช่วงนี้เหนื่อยๆด้วยนะ ไม่ได้ทำวิดีโอเหอะเลย แต่ว่าก็มีซื้อของบ้างปะปายนะคะ แล้วก็ ทำงานด้วยมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ บางทีหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็อยากจะพักผ่อนเนาะ บางทีก็อยากทำแต่ว่าขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ ไม่ได้ช็อปเยอะเหมือนเมื่อก่อน นะคะ ก็ อยากจะ ช็อปให้มันน้อยลง เพราะเนื่องจากถ้าเกิดใช้ไม่ทันก็กลัวของเสียด้วยนะ ก็มีการปล่อยของออกไปบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็บางส่วนก็ที่มันหมดอายุแล้วก็ทิ้งไปอะไรเงี้ย เพราะเราใช้ไม่ทันไง ก็ เห็นมีเพื่อนๆถามมาเรื่องจัดฟันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะ มาพูดให้ฟังว่าทำไมถึงจัดฟัน ประสบการณ์ในการจัดฟันจัดมากี่เดือนแล้วนะคะ ใส่มากี่เดือนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวยังไงผักกาดจะมาพูดให้ฟัง แต่วันนี้เหนื่อยมาก เพิ่งกลับมาจากทำงานรถติดมากมาย นะ รถติดมากนะคะ ยังไงก็ ติดตามผักกาดเหมือนเดิมค่ะ ยังไงถ้า ตอนนี้รถติดค่อนข้างมากนะ แถวบ้านผักกาดมีตลาดเลียบด่วนข้างๆหมู่บ้านผักกาดเลย ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ก็มีของหลากหลายมากมาย ของกินอร่อยด้วย อร่อยมากๆ ยังไงก็อันนี้ไปแล้วค่ะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย